อร่อยจังเลย วันนี้เจอกันแล้ว วันนี้เจอกันแล้ว อร่อยไหม อร่อยไหมลูก กินดีๆ กินดีๆ อร่อยไหมลูก หิวจังเลย หิวจังเลย กินช้าๆ ไม่ต้องรีบ กินช้าๆ ไม่ต้องรีบ ไม่มีใครแย่ง ไม่มีใครแย่ง โอ้ย กลัวใครมาแย่งเนี่ย กลัวใครมาแย่งอะลูก ไม่มีใครแย่งเลย ไม่มีใครแย่งกินเลย อร่อยไหม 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 หมดแล้ว หมดแล้ว ไปแล้วนะ